สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันไปนะครับสำหรับศึก ONE Fight Night ที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้ครับ เรียกได้ว่าในการจัดศึกในครั้งนี้ครับ ซึ่งตรงกับวันสตรีสากลด้วยครับ ซึ่งคู่มวยส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นคู่หญิงส่วนหลักครับ ซึ่งคู่เอกในรายการศึก ONE Fight Night ที่ ยี่สิบ ครับ ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่เรารอคอยกันทั้งประเทศเลยครับสำหรับการขึ้นชิงบัลลังก์ของเจ้าหนูมหัศจรรย์เพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้มกับทางด้านเจเน็ตทอดครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งครับสำหรับเพชรจีจ้าเอง เพราะว่าณตอนนี้ทางด้านเพชรจีจ้านั้นเป็นเพียงแชมป์เฉพาะกาลเท่านั้นครับ ซึ่งแชมป์จริงก็อยู่กับเจเน็ตทอดนี่จะเป็นการรวมเข็มขัดจะสำเร็จไหมครับสำหรับเพชรจีจ้าก็ต้องให้กำลังใจส่งแรงใจในศึกครั้งนี้ด้วยครับ เรียกได้ว่าครับคู่เอกยังขนาดนี้ครับเรามาดูคู่รองกันบ้าง เรียกได้ว่าครับไม่น้อยหน้ากับคู่เอกเลยทีเดียวครับสำหรับการป้องกันแชมป์ของอลิเซีย โรดริเกรสกับทางด้านคริสติน่า โมราเรสครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าครับในครั้งนี้การป้องกันแชมป์ของทางด้านอลิเซีย โรดริเกรสครับก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เนื่องจากเพชรจีจ้า ถ้าเกิดว่าสำเร็จในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้ว ถ้าเกิดว่าอลิเซีย โรดริเกรสครับถ้าเกิดว่าป้องกันแชมป์กับคริสติน่าสำเร็จครับแอดมินเชื่อเลยนะครับว่าไฟต์ในฝันในความจริงครับเพชรจีจ้ากับอลิเซีย และก็เข็มขัดมวยไทย ซึ่งเข็มขัดมวยไทยครับอย่างที่เพชรจีจ้าได้แจ้งไปครับวันนี้คือจุดเป้าหมายสูงสุดของเธอครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าครับไฟต์ระหว่างเพชรจีจ้ากับทางด้านอลิเซีย โรดริเกสครับก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่หลายคนจับตามองและก็อยากดูมากๆครับ ซึ่งก็คาดว่าทั้งสองคนในปีนี้น่าจะได้พบเจอกัน และก็ตัดสินกันอย่างแน่นอนครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เองครับแอดมินก็จะพาทุกท่านมาพูดคุยกันครับ ระหว่างอลิเซีย โรดริเกรสกับทางด้านคริสติน่า โมราเรสครับว่าจะเอาอยู่ไม่อยู่ครับสำหรับไฟต์นี้ของทางด้านอลิเซีย โรดริเกรสครับ เดี๋ยวเรามาเทียบประวัติแล้วก็สถิติครับก่อนที่จะไปคุยกันว่าชั้นเชิงมวยหรือความได้เปรียบอยู่กับใครครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากอลิเซีย โรดริเกรสครับ ปัจจุบันก็เป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตรอเวทรุ่นนี้แหละครับ ซึ่งในส่วนสูงก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ อายุตอนนี้ ยี่สิบห้า ปีครับ จากภูเก็ตไฟท์คลับ มาในส่วนสถิติการแข่งขันครับ แข่งขันใน ONE Championship ทั้งหมด สาม ไฟต์ครับ ซึ่งไฟต์แรกก็เป็นไฟต์ที่สำคัญครับ ในการกระชากแชมป์จากทางด้านสแตมแฟร์เทคในปี สองพันยี่สิบ ครับ ก็ประมาณ สาม ปีที่แล้วครับ ได้กระชากแชมป์จากสแตมมาครับ และต่อมาครับก็ได้ขึ้นป้องกันแชมป์ครับกับทางด้านเจเน็ตทอสเมื่อปีก่อนนี่เองครับ ก็ชนะคะแนนไปอย่างสวยสดงดงาม ห้า ยกครับ และในไฟต์ล่าสุดเองครับก็ได้พ่ายแพ้ ที เค โอ ในยกที่ สาม ให้กับทางด้านสมิลล่าซันเดลครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขึ้นไปชิงแชมป์แทนทางด้านจิกกี้บุญตันครับ ผู้ท้าชิงเดิมที่ถอนชกไปครับ มาในส่วนของผู้ท้าชิงครับคริสติน่าโมราเลสครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับอายุ สามสิบ ปีจากทีมเจซุสคาเบโลครับในส่วนของสถิติการแข่งขันของคริสติน่าครับก็ถือว่าแข่งใน ONE Championship สองไฟต์ครับไฟต์แรกเป็นการเจอกันกับทางด้านอนิสาแม็กเซนครับก็ถือว่าแพ้ ที เค โอ ไปในยกที่สองครับ และก็ไฟต์ล่าสุดเลยครับสำหรับปีก่อนเองครับก็สามารถชนะ ที เค โอ ในเพียงยกที่หนึ่งเท่านั้นครับชนะทางด้านแอนนาซูเปอร์เกิร์ลจรูนศักดิ์มวยไทยครับเรียกได้ว่าทั้งสองกติกาที่เธอเข้ามาใน ONE Championship นั้นก็เป็นคิกบ็อกซิ่งครับซึ่งฟังจากสถิติครับก็เรียกได้ว่าในศึก ONE Championship ครับทั้งสองคนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับเนื่องจากทางด้านเอลิเซียครับโอ้โหชกมวยไทยมาทั้งสามไฟต์นะครับแต่ทางด้านคริสติน่าครับผู้ท้าชิงครับเข้ามาแข่งสองไฟต์ก็ชกกติกาคิกบ็อกซิ่งทั้งสองไฟต์เลยครับก็ถือว่าเรื่องของกติกาก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเรียกได้ว่าสำคัญจริงๆครับสำหรับความคุ้นชินในการออกอาวุธและความหนักหน่วงของอาวุธด้วยครับแต่สำหรับคริสติน่าครับไฟต์ก่อนเองก็ถือว่าโชว์พลังหมัดชุดได้สวยงามจริงๆครับในการเอาชนะทางด้านซุปเปอร์เกิร์ลจรูนศักดิ์มวยไทยไปเพียงยกที่หนึ่งครับเรียกได้ว่าพลังหมัดของคริสติน่าครับก็ถือว่ามีอานุภาพร้ายแรงแล้วก็ความเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาจะออกให้เราเห็นตลอดนะครับเรียกได้ว่าครับความเร็วความบ้าระห่ำและก็ความแม่นของหมัดครับถือว่ามีดีเหมือนกันครับสำหรับพลังหมัดของเขาครับแต่สำหรับทางด้านเอลิเซียเองครับถึงแม้ไฟต์ก่อนจะพลาดแพ้ ที เค โอ ในยกที่สามครับเรียกได้ว่าได้ใจแฟนมวยทั่วประเทศจริงๆครับซึ่งในการปีนเวทขึ้นไปครับรู้เลยครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาอย่างแน่นอนครับซึ่งในไฟต์นี้เองครับหลายคนก็จะมองว่าไอริเซียนั้นแกร่งกว่าแล้วก็ครบเครื่องทุกอย่างแล้วก็ความคุ้นเคยชินในเรื่องของกติกาเรียกได้ว่าครบองค์ประกอบจริงๆครับเรียกได้ว่าหมัดเท้าเข่าศอกจังหวะของมวยจังหวะในการเข้าทำจังหวะในการถอยไอริเซียคุมเกมไว้ได้หมดแน่นอนครับสำหรับไฟต์นี้เองครับแต่ทั้งนี้เองครับที่น่าจับตามองสำหรับคริสติน่าผู้ท้าชิงครับก็ต้องรอดูหมัดชุดของเขาครับแล้วก็ความรวดเร็วถือว่ามีความอันตรายเป็นอย่างมากเหมือนกันครับแต่ก็ถือว่าสำหรับไฟต์นี้เองครับคงไม่ใช่งานยากสำหรับเอลิเซียครับซึ่งทางด้านเอลิเซียโรดริเกสครับถ้าเกิดว่าสามารถป้องกันแชมป์แล้วก็ผ่านไปได้ในไฟต์นี้เชื่อเลยว่าไฟต์หน้าเองครับคนไทยทั้งประเทศครับคงอยากจะดูเหลือล้นแล้วครับสำหรับอลิเซียเจอกับทางด้านเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มขวัญใจชาวไทยของเราครับในการชิงแชมป์กติกามวยไทยที่เรามุ่งมั่นมาตั้งแต่เริ่มต้นครับเรียกได้ว่าครับสำหรับวันเสาร์ที่เก้ามีนาครับก็ถือว่าเป็นศึก ONE Fight Night ที่ยี่สิบที่น่าสนใจอีกไฟต์หนึ่งครับก็ถือว่าต้องส่งกำลังใจเชียร์แล้วครับจังหวะนี้ครับเพชรจีจ้ากับอลิเซียครับหลังจากไฟต์นี้ผ่านไปได้ทั้งสองคนแน่นอนครับไฟต์หน้าอาจจะได้เห็นไฟต์แห่งความฝันอย่างแน่นอนครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ